เดย์แฮร์แชมพู
ในช่วงสุดท้ายของรายการเราวันนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นความสามารถของเยาวชนครับ อีกสักครู่คุณผู้ชมจะได้เห็นการแสดงดนตรีจากน้องๆเยาวชนที่เป็นสุภาพสตรี น้องๆผู้หญิงอายุ สิบสาม ปี สิบสี่ ปี และ สิบห้า ปี เรื่องราวเกิดขึ้นจากน้องผู้หญิงอายุ สิบสี่ ปีคนนี้ น้องผู้หญิง สิบสี่ ปีคนนี้ ปัจจุบันนี้ เป็นศิลปินไทยอายุ สิบสี่ ที่ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงที่ประเทศอังกฤษครับ
มีอัจฉริยะมีความสามารถถึงขนาดได้รับตำแหน่งนะครับ ฝึกฝนเล่นกีตาร์ด้วยใจรักด้วยตัวเองนะครับ ทั้งพรสวรรค์และพรแสวงจนกระทั่งได้รับตำแหน่งแชมป์ระดับโลกนะครับ ของ World Championship of Performing Arts ในการเล่นกีตาร์ไฟฟ้า ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด คุณอาม
ใช่ครับผม แล้ววันนี้เธอจะมาแสดงความสามารถให้เราได้ชม เธอชื่อน้องเพชรครับ
ครับ
วิมลวรรณสายสถิต และเธอกับเพื่อนๆพร้อมอยู่แล้วบนเวที
ครับ
นี่คือวงที่มีชื่อว่า Petch ครับ
Betray yourself to when we first met. I want I conspire, turning on the camera, stolen my replies. There's a lesson to be learned. Sometimes just hold it in, don't cry out. Keep that something up your sleeve. Save some aces, hold some back there. Your poison then right. Hate now on my day is the I will this promise is broken. I will face my dying wish and treacherously. The holes I made into pinching binds. I put the crimson tears of ethanol, concentrated alcohol, the something there.
Let's talk back in. Let's talk back in. Your poison pen right. Hate mail on my day is weakening. I will feel this promise is broken. I will face my dying wish and treacherous love. There's a passion on this page. Another outright trapped sentence. Hit it up where you can reach. You're the hand that can't be beaten. Your poison pen right. Hate mail on my day is weakening. I will feel this affair is open. I will make my final man will spread this inside.
เก่งมากๆเลยครับดูแล้วแบบชื่นใจมากๆเลยและนี่คือน้อง Petch ครับวิมลวรรณทรายสถิตครับผมสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะสวัสดีค่ะ
น้อง Petch มันสุดยอดมาก
เก่งมากมีใครบ้างอายุเท่าไหร่กันบ้างครับ
ขอบคุณ ค่ะก็มีมือเบสนะคะน้องเป่าเป่าอายุสิบสี่ค่ะ
สวัสดีครับเปาเปาครับอ่ะเปาเปาทักทายคุณพ่อแม่ทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาริภาสายเสนนะคะ
นี่เลยสุดยอด
ครับผมมือกลองครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนันพัฒน์เพชรมาทิติ ชื่อเล่นชื่อฮอลลี่ อายุ สิบห้า ปี แล้วก็เป็นศิลปินอยู่ค่ายเวเดย์ค่ะ
ใช่ครับ
แนะนำเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชริยาฉัตรกัญญาโรจน์ชื่อเล่นชื่อยูริ อายุ สิบสาม ปีค่ะ
ครับ
การเริ่มต้นของการเล่นกีตาร์ของน้อง Petch นะครับก็คือเริ่มต้นจากไหนอย่างไรครับ
ค่ะหนูเริ่มเล่นกีตาร์ได้เพราะว่าคุณพ่อเป็นครูสอนค่ะเป็น
โอ้
อ๋อครับ
ครูสอนดนตรีเป็นครูสอนกีตาร์ไฟฟ้าค่ะ
โอเค คุณพ่อต่อเนี่ยนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งวงเนี่ยเล่นได้ผสานเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน
เก่งมากอะนะครับวงวงนี้รวมกันมานานยังครับ
นี่แสดงว่าฝึกซ้อมกันมา
Petch
ประมาณเดือนถึงสองเดือนค่ะ
ครับแต่ซ้อมทุกวัน
โอ้
ใช่ค่ะ
ครับโอ้ถึงเล่นดีขนาดนี้
โอ้ แสดงว่าแต่ละแต่ละคนเนี่ยมีของมาเต็มกระเป๋าแล้วแล้วก่อนที่จะมาฝึกซ้อมด้วยกัน
ครับ ฮะ วงนี้ชื่อวงอะไรครับ
Petch ค่ะ
อ่าคือ Petch เลยนะครับเพื่อจะไปให้คนต่างประเทศทำว่าเพชรคืออะไรนะครับคือ
Petch โอ้โห น่ารักมาก
diamond มีโลโก้เป็นรูปเพชรอยู่ก็คือชื่อเล่นของน้องเพชรนี่เองแล้ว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 เพลงนี้เป็นเพลงของใครยังไงนะครับ
นะไม่มีวันยอมแพ้
เพลงนี้เป็นเพลงของทางค่ายค่ะใช่แล้วทางค่าย
ของ Riverman Management ครับ
ค่ะแล้วก็ ทางค่ายก็ให้หนูฟังว่าหนูชอบเพลงไหนถนัดเพลงไหนแล้วก็ถ้าหนูทำผลงานออกมาเนี่ย คิดว่าเพลงไหนเหมาะกับหนู
ครับ
แล้วหนูก็เลือกเป็นเพลงนี้ค่ะ
อืม
อืม
ใช้เวลาฝึกซ้อมนานไหมครับกว่าจะได้บันทึกเสียงจริงอัดจริงตอนที่อยู่ในห้องอัดเนี่ยเราต้องเล่นอยู่กี่รอบอะไรยังไงน้อง Petch ช่วยเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ค่ะก็สำหรับเพลงนี้หนูมีความรู้สึกว่าก็ยากนะคะต้นตำรับหรือ original เขาเนี่ยยากแล้ว
อืม
แต่ว่าเขาอยากให้เปลี่ยนมาเป็นสไตล์หนูด้วยค่ะก็เลยใช้เวลาคิดนานอยู่พอสมควรเลยค่ะ
ใส่ความเป็นเราเข้าไป
ให้น้อง Petch ได้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมที่วันนี้รู้จักน้อง Petch หรือบางคนเป็นแฟนคลับน้อง Petch อยู่แล้วว่าจะไปติดตามผลงานของน้อง Petch จากที่ไหนอย่างไรและไปดู เอ็ม วี เพลงนี้ได้ที่ไหนเชิญเลยครับ
ค่ะก็สามารถติดตามผลงานของพวกเรานะคะแล้วก็ Petch เองเนี่ยได้ที่เพจ Facebook Petch ค่ะ P E T C H ค่ะเนื่องจากปีนี้มีงานหรือว่ามีคอนเสิร์ต festival ต่างๆเยอะมากเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมจำชื่อนี้ไว้นะครับน้อง Petch วิมลวรรณสายสถิตเธอจะนำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในเรื่องของดนตรีและเป็นภูมิพลังวัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยอีกคนหนึ่งอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณน้อง Petch ขอบคุณหลานๆทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
เวลาของไทยนิยมเราหมดลงแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ทางช่อง สาม สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทุกเย็นๆวันอาทิตย์กับผมวิบูลย์ลีรัตนจรครับ
และผมจิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับ
ครับผมวันนี้ผมคุณจิ๊บและน้อง Petch พร้อมกับหลานๆทุกคนของวง Petch ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จุดขอทรัพย์นะครับขอศีลจากปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาเราไปยืนอธิษฐานแล้วกล่าวคำขอพรเขาเชื่อกันว่านะครับพรที่ท่านขอจะสมหวังดังใจนึกแน่นอนนะครับ
จะบอกว่ารีสอร์ทแห่งนี้นะครับเป็นรีสอร์ทที่มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นรีสอร์ทที่กว้างขวางใหญ่โตมาก
ของเราจะเป็นเน้นแบบความ privacy นะคะ ส่วนใหญ่ที่มาก็จะเป็นครอบครัวคู่รักนะคะ
พูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม พูดว่า love love พี่หมด
แหมวันนี้นี่รู้สึกสบายตัวมากๆเพราะว่า
เราสองคนมาในมาดนายแบบ
นี่มาในแบบเลย ผมและคุณจิ๊บเนี่ยใส่กางเกงแมวโคราช
โอ้โห
อันนี้เกิดมาจากโครงการการประกวดลวดลายโคราชโมโนแกรม ทางหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาหรือที่โคราชนะครับน้องๆรุ่นใหม่ๆต่างๆที่พัฒนาขึ้นมานะครับ
ครับ อืม ครับ
เป็นอักษรคำว่าโคราชพอออกมาเป็นลวดลายโมโนแกรมอย่างนี้เนี่ยสวยงามมากๆ
ครับเป็นแมวคู่บ้านคู่จังหวัดของโคราชเลยเป็นความรู้ให้กับหลายๆคนด้วย
ใช่ครับผม
นะครับแมวมาเลศ
ใช่ครับซึ่งมีต้นกำเนิดมาอยู่ที่อำเภอพิมายกางเกงแมวจาก
อืม
จังหวัดนครราชสีมากางเกงแมวโคราชของเราเป็นของแท้แน่นอน
ครับ เขาบอกว่าบางเบาราวกับไม่ได้ใส่อะไรเลย
อย่าบอกว่าข้างในของคุณไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับคุณวสุครับผมแต่ว่าเนื้อเนื้อผ้านี่แบบบางเบาแล้วก็ลื่นๆใส่สบายจริงๆนะ
ครับ เอ๊ะรู้ได้ยังไงว่า ครับ สบายมากครับรับลมโอ้โหหน้าร้อนนี่เหมาะ
นะครับ คุณแบบจะใส่ นอน
อืม
หรือใส่ออกไปเดินอะไรเงี้ยนะครับโดยเฉพาะเวลาไปชายทะเลบ้านเราเป็นเมืองร้อนไง
ครับ ครับ สบายมาก
ถ้าผ้าแบบนี้คือสบาย
ครับต่อให้เป็นหน้าฝนฝนตกเปียกก็แห้งเร็วเพราะมันบางเบาครับ
นะครับ ไปซื้อที่โคราชเนี่ยนะครับ
อืม
หนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ครับ
ซื้อที่รายการเราก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ
นะครับที่สำคัญก็คือว่าเรามีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ
ฮะ
แบบแรกก็เป็นแบบที่ผมสวมใส่อยู่
ครับผม
ก็คือแบบขาปล่อย
ขาปล่อยอ่า
อ่าสบายสบาย
ครับ
สำหรับคนที่ชอบแบบขาปล่อยก็ต้องแบบผมแต่ถ้าคนที่ชอบแบบขาที่เป็นจัม
อืม อืมครับ
ดูนักกีฬาหน่อยแบบคุณจิ๊บวสุใส่อยู่ในขณะนี้
อ่า ฮะ
นะเรียกว่าขาจัม
อันนี้เป็นเป็นเป็นทรงที่วัยรุ่นขนาดภรรยาผมก็กำลังชอบ
นะครับ นี่
อ่าเป็นแบบนี้เลย
ก็จะมีอยู่สาม
ครับ
สีด้วยกันนะอย่างที่ผมเห็นผมใส่เป็นสีน้ำเงินคุณใส่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีแบบสีดำที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้
ครับ ดำด้วย ครับผม
นะครับมีอยู่สามสีด้วยกันมีอยู่สามขนาดด้วยครับคุณจิ๊บ
อืมครับ
มีขนาด S ก็คือ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก นะครับอันนี้คือ
อืม
เอว นะ
ครับ
นะครับส่วน M นะครับขนาด เอว คือ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ไซส์ L นะครับเป็น L ยี่สิบสี่ถึงห้าสิบ ความยาวก็จะอยู่ที่ เก้าสิบแปด เซนติเมตร
ไม่ว่าคุณจะมีส่วนสูงเท่าไหร่คุณจะมีส่วนกว้างเท่าไหร่คุณจะมีส่วนลึกตื้นเท่าไหร่
ลึกตื้นแหมผมชอบคำว่าลึกตื้นของคุณมากๆครับผม
มีมิติมีมิตินะ ครับ
ซื้อสวมเองก็มีความสุข
เป็นแฟชั่นด้วยใส่สบายครับทุกอย่างครับ
ใช่ครับผม ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าวันนี้คุณผู้ชมสนใจสามารถจะโทรศัพท์เข้ามาเดี๋ยวนี้ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
อืม
ศูนย์ แปด เก้า สาม สาม สี่ เก้า แปด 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 ครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ศูนย์ แปด เก้า สาม สาม สี่ เก้า แปด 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 ที่ขึ้นอยู่หน้าจอโทรทัศน์ของท่านหรือสะดวกที่จะสแกนไลน์เข้ามาเราก็ขึ้น คิว อาร์ Code อยู่หน้าจอของท่านแล้วเช่นเดียวกันครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ใช่แล้ว สวมใส่ความภาคภูมิใจของไทยครับไทยทำไทยใช้ไทยเจริญไทยนิยมครับ
ครับผม